ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
จริงหรือเปล่าเข้ามา
จริง
จริง
อย่า
สิคุณ
สิจะไป
โกหกหนูนะ
ไม่เคยไม่เคยเลย
ไม่โกหกสิ
ระยะหลังนะครับสงสัยจะโดนไวรัสเข้าไป
ครับ อ๋อ
อาจจะโดนแต่นี่เป็นตัวใหม่ตัวใหม่
อาการแปรปรวน ตัวอะไรฮะ
ตัวใหม่
ไวรัสโง่ครับ โดนเข้าไปแล้วโอ้โหแย่เลยตอนนี้โง่มาก
นะฮะ
เขามีโควิดใช่ไหม
จริงเหรอเข้ามา
อันนี้โง่วิดนะ
อ๋อ
โอ้มีติดอ่างนะมีติดมีติดนิด
อันนี้โง่ เออ
ถ้าเป็นอาการแบบนี้เดี๋ยววันนี้เมนูนี้น่าจะช่วยได้
ใช
เฮ้ย
่
อ่า
เมนูนี้กินกันแล้วมีความสุข
จริงเหรอครับ
ใช่
เพราะเป็นเมนูหมูอบ
โอ้ถ้าเรื่อง
อืม
แต่มันไม่ใช่หมูอบธรรมดาดิ
หมู ยังไงฮะ
มันเป็นหมูอบสูตรโบราณ
โอ
และของร้านนี้ซะด้วย
้ อืม
ร้านนี้ชื่อร้านอิงสยาม
ครับ
อ๋อ
เจ้าของร้านนี่ไฮโซโก้หรูสุด
อยู่แถวพระรามห้านะถ้าจำ
อ่า
ๆโอ้โห
ไม่ผิด ใช่ไหม
พระรามห้าอยู่แล้วเขาเขียนอยู่ตรงนั้นชัดๆเลยถ้าถ้า
อ่า
อ่า
จำไม่ผิด
อ่า
โอ้โหคือถ้าไม่พูดถ้าจำไม่ผิดนะผมจะไม่เล่นเลยท่านผู้ชม
อ่า
เออ
มันมีเขียนอยู่ข้างหน้าว่าพระรามห้าทำเป็นฟอร์มว่ารู้จัก
อ่า อ่า
โอ้ยดัดจริต
เออ
ไม่
จริงๆ
โออาครับก็ดัดจริตก็ต่อครับก็ดัดจริตก็ว่าหลาน
แล้วเป็นไหม
แล้วจริงๆอ่ะ
ครับ
เจ้าของร้านนะโก้หรือว่ามาตานิรันดร์การเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของอะไรก็ตามที่เป็นของเก่าแก่โบราณหรืออะไร
ถูกต้อง
อ่ะ
ก็ตามต้องไปปรึกษาเขานะ
เอาจริงเห
อ๋อเหรอ
เออเออเออ
รอ
antique อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แอนตี้
คือที่ร้านเขาเนี่ยที่ร้านเขานะใครเห็นจะตกใจ
antique
เออ
เขาขโมยไว้เยอะ
โอ้ยไม่ใช่เขาไปซื้อมาเยอะเขาไปซื้อมาเยอะไป
อ๋อ อ๋อไปซื้อมา
ฮะ
อ๋อไปซื้อมา
เก็บมาไว้เรื่อยๆเก็บไป
อ่า
โอ้มีเยอะแยะเต็มไป
เรื่อย
คนชอบอนุรักษ์
หมดเลยแต่วันนี้หมูอบเขาท่านจะ ตื่นเต้นและตกใจ
มา
โจ๊กบอกว่าโจ๊กบอกว่า
อืม อืม
หมูอบโจ๊ก
เอ
สุดยอด
อ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพุทธพงศ์เพียรเจริญจากร้านอิงสยามครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโจ๊กโอ้โห
พี่โจ๊กสวัสดีครับ
ๆโอ้ไฮโซ
โจ๊กนี่เข้าใจอ่ะ
อ่ะไฮโซ
เฮ้ยโจ๊กไอเรื่องของกงของเก่านี่มันจริงแค่ไหนยังไงวะอยากรู้ดิอ่าเรา
อ่ะ
หนูสะสมพวกจิวเวลรี่โบราณอยู่แล้วฮะใช่
เออ ใช่ไหม
จริงเหรอ
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาบอกตั้งแต่สมัยศรีวิชัยสมัยอะไรเธอรู้จักหมดเลยเหรอ
โอ้ ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
เออขนาดไหนอ่ะ
อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะใช่ครับแต่ส่วนมากจะสะสมเครื่องเพชรเก่าสมัยรัชกาลที่ห้าเยอะที่สุด
เหรอจริงว่ะ นั่นไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นั่นไง อ้าวที่ขยับที่จะให้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หรือจะอะไรอะ
จะจะถอด
ดูมันเบี้ยวเบี้ยว
ไม่จะถอดให้อาเหรอลูก
จะให้
เออ
จะให้สามเม็ดนั้น
อันนี้อะไรอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ใหม่ครับไม่ได้เก่า
อืม
ไม่ไม่ไม่พี่โจ๊กถึงแม้ว่าใหม่แต่ก็เอานะ
เอา ที่เก่าหน่อยไม่รู้ระยะนี้ขอนะเอาไว้ก่อน
เอา ช่วงนี้ร้อน
มันมันเล่นเพราะความว่ารักหรือความอะไรยังไง
คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะเครื่องเพชรโบราณเนี่ย
อ่า
นี่เพชรเธอจะเป็นเพชรซี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับเพชรธรรมดาปกติ
เหรออ๋อเหรอ
วันนี้เห็นเป็นรายการอาหารก็เลย
ฮะมี
แต่งตัวแบบชิวๆหน่อยน้อยหน่อย
เอามา น้อยๆใช้น้อยๆ
โอ้ละ
เพราะปกติปกติท่านผู้ชมจะโปะจนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือนี่ยกไม่ขึ้นหนักอ๋อแล้วไม่รู้คนก็นึกว่าเป็นแรปเตอร์โอ้
อย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยหนักหนัก
อย่างนั้นฝากความหวังถ้าได้มีโอกาสกลับมาอีกกรุณาจัดเต็มแบบไม่ใช่รายการอาหาร
เออ
ได้
ใช่ไหม
แฟชั่นโชว์
ได้ได้
โจ๊ก
โอเค
ช่วงนี้นะ
ได้ได้
เออ
ช่วงนี้เนี่ยเขาห้ามสัมผัสมือยกมือไหว้ถ้าไม่งั้นนะลูดนิ้วนางข้างซ้ายติดหนู
ลูดแล้ว
ไม่มีอะไร
แล้วบอก
ลูดแล้ว
นี่เล็กๆ
เลย
เดี๋ยวโจ๊กเอางี้ก่อนร้านอิงสยามอยู่ที่ไหน
น้อยๆ อยู่ตรงช่วงสะพานพระรามห้านะฮะข้ามแม่น้ำมาฝั่ง บางกรวยแล้วก็ยูเทิร์นหน้าโลตัสโลตัสบางกรวย
ครับ
พอยูเทิร์นปั๊บเนี่ยมันจะมีซอยตรงยูเทิร์นพอดีเข้าซอยไปประมาณห้าสิบเมตร
อืม
ร้านอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
จะเจอร้านเลยเป็นร้านอาหารประเภท
ใช่ครับ ใช่ครับ อาหารไทยโบราณ
อ๋อ
อืม
ฮะอาหารไทยโบราณจะอร่อยมากที่ร้าน
เหรอ
อืม แล้วหมูอบอันนี้ที่อาพูดเมื่อกี้ถูกใช่ไหมคือเป็นหมูอบสูตรโบราณ
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นสูตรเก่าแก่ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเอาเองว่ามันเก่าแก่หรือไม่เก่าแก่
ใช่ครับ
ผมขนาดตอนที่ดูงานเขามาเพราะคนของผมต้องไปถ่ายมาก่อนถูกไหมแล้วผมก็ต้องเป็นคนเช็คงานผมจะบอกเลยเออละเอียดละเอียดรอบคอบมากทำงานนี้ดูแล้วท่านผู้ชมจะดูรู้เรื่องด้วย
ครับ
จกตัวเองจริงๆทำเป็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเป็นเป็นทุกสูตรของที่ร้านเนี่ยเป็นของที่หนูทำทำกินที่บ้านก่อน
บ้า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 
จริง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 
โอ้โห โจ๊กเธอก็เกินเหตุแล้วจริงเหรอ
จริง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 
อยากดูจังเลยมันยากขนาดไหนอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวดู
เออ
มันไม่ยากครับมันใช้แต่มันใช้เวลาเท่านั้นเอง
เดี๋ยว โจ๊กโจ๊กขอร้องนะโจ๊กขอร้องไม่ต้องมาทำมารูปเลิกผม
ไม่
อย่านะอาทนไม่ได้นะโจ๊กอารับไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โจ๊ก
ได้นะ
ผมโจ๊กก็ไม่ได้ยาวมาก
เออผมโจ๊กก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นนะแล้ว
อ่า
ไม่ไม่
โจ๊กทำมา
ไม่
เคยผมยาวมาก่อนแล้ว
อ๋
เอาจริงเหรอ
เพิ่งตัดใช่
อ
พี่พี่โจ๊กบอกว่าคืออาบอกว่าอาเขาไม่ได้ทำจริงเขาก็เลยสะบัดบ๊อบ
ใช่
อ๋อสะบัดบ๊อบใส่มาดูกันท่านผู้ชมท่านนี้คุยกันสนุกสนุกอาหลานแต่อยากจะให้เห็นว่าเวลาที่ทำ
ใส่
มันน่ากินจริงๆของอิงสยามเนี่ยแล้วหมูอบเขาเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับนี่คือร้านอิงสยามนะครับท่านผู้ชมครับแล้วไปดูนะฮะเวลา
โอ้ป้ายก็
มีถาด
การแต่งร้านถาดโบราณมากเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้น่าจะแข่งกับนั่นน่ะที่ทำส้มตำเรา
ใช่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 
เรือปลาแดก
อ่ะเออเออเออเรือประแดกอ่ะ
อุ้ยไปยืมแบบปิ่นโตเรือปลาแดกนะ
เออเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ใครเนี่ยนี่ใคร
น้องสาวครับน้องสาว
น้องสาวน้องสาวและนี่คือเครื่องทั้งหมด
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูนะเริ่มต้นจาก
ใส่น้ำมันก่อนนะครับรอน้ำมันร้อนใส่สามเกลอก็คือพริกไทยกระเทียมพริกไทย
อ๋อ
นี่ครับ
รากผักชี
ครับ
ผัดพอหอมนะฮะ
เอาสามเกลือมาผัดพอหอม
ใช่ครับแล้วก็ใส่หอมใหญ่
แล้วเอาหอมใหญ่ใส่ลงไปครับ
ใส่ใช่ครับ แล้วผัดจนเริ่มหอมเริ่มนิ่มนะฮะรอสักสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่อบเชย
ครับ บด
ใช่ครับอบเชยบด
ท่านผู้ชมดูเขาใส่นะเขาใส่
ยี่หร่าบด
อื้อซ่าเลยนะยี่หร่าดูซะก่อนเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าทำไมเขาต้องใส่เยอะนะครับ
ใช่ครับ ยี่หร่า
อบเชยบดยี่หร่าบด
ก็ผัดผัดให้ให้กลิ่นมันขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ลูกจันทร์ลูกจันทร์บดใช่ครับ
แล้วจึงใส่ ลูกจันบด ดูเขาใส่นะฮะดูเขาใส่นะฮะเดี๋ยวท่านจะรู้เอง
แล้วก็เม็ดผักชีบดครับ
มีเม็ดผักชีบดอีกใส่ลงไป นะครับผัดเนี่ยคนนี้ผัดจนหน้าตาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคิดดูกันแล้วกันนะครับ
<laughs> ก็ค่อยๆผัดแล้วก็ใส่หมู
นี่ครับ คราวนี้หมูส่วนไหนครับ
สันคอครับใช้สันคอ
หมูส่วนสันคอหั่นชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับประมาณนี้
แล้วจึงเติม
น้ำซุปครับ
น้ำสต๊อกลงไป
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ผัด
ผัดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมไฟก็ปานกลางนี่แหละ
ปานกลางไฟไฟกลางๆรอจนเดือดนะฮะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ
ไฟกลาง นะฮะแล้วจึงเติมซอสมะเขือเทศลงไป นี่ครับใส่ลงไปนะครับ
ใช่ครับ น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับน้ำตาลทรายต้องตัดด้วยนะฮะ
ต้องตัดด้วยต้องหวานคนละแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เติมเกลือ
แล้วก็เกลือ
ใช่ แล้วก็น้ำมะขามนิดหน่อยครับ
อันเนี้ยเท่มากท่านผู้ชมใส่น้ำมะขามลงไป
ใช่ ใช่
นะครับ
มันจะชูรสขึ้นมาเลยครับใช่
ใช่อันนี้ใช่จริงๆแล้วผัดไปเรื่อยๆจึงใส่แครอท
ใส่แครอทครับ
นี่ครับใส่แครอทลงไปนะครับ
สักพักก็ใส่มะเขือเทศ
แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไป
ใช่ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับไอ้คำว่าเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ
เคี่ยวไป สามชั่วโมงครับอย่างต่ำนะครับสามชั่วโมง
สามชั่วโมงครับ อย่างต่ำฮะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมเป็นแบบของเขาเลยหมูอบครับ
สุดยอด คือ คือต้องบอกก่อนว่าความพิถีพิถันนะครับของอิงสยามคุณผู้ชม
อืม
หนูยังแปลกใจกับรสชาติที่ต้องใส่น้ำส้มมะขามเนี่ยน้ำมะขามเปียกเนี่ยหนูยัง
อืมอืม เออ
หนูยังไม่ได้ชิมก่อนเข้ารายการนะคุณผู้ชม
อ่าไม่ไม่ไม่ได้ทำอยู่แล้ว
ยังไม่ได้ชิมแต่ว่า
แล้วมันเป็นหมูอบใช่ไหมแล้วตกใจว่าใส่อ่านั่นไง
ใช่หมูอบใส่น้ำมะขามเปียก บ้าบอคอหอยพอก
ใช่แต่เดี๋ยวดูเขาคือเขามีงานที่แตกต่างงานเขาและเครื่องของเขาที่เขาใส่มาสักครู่นี้เห็นไหมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใส่มหาศาลด้วยนะคุณณวัฒน์
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ได้ใส่น้อยๆด้วย
ใส่แบบไม่บรรยะบรรยังนะ
ตักกันเป็นช้อนพูนๆเลยอะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้เวลาที่ทำออกมาเสร็จสามชั่วโมงมีเหตุผลตรงไหนมันมีเหตุผลตรงนี้อยากให้กล้องจับตรงนี้จะเห็นว่าพอเวลาที่งานมันทำออกมาเป็นอย่างนั้นปั๊บเรียบร้อยหมูท่านผู้ชมที่เมื่อสักครู่นี้เป็นสันคอหมูใช่ไหมครับ
โอ้โ
ใช่ครับ
ใส่ลงไปมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม
ห มันจะ
มันจะ
นี่ผมไม่ได้
มันจะ
ยุ่ย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ใช้แรงอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม
ยั่วเป็นเส้นๆเลยฮะใช่ใช่
อ๋อมันจะยุ่ยเป็นเส้นงี้
เนี่ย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 
เป็นเส้นเลย
เลยเหรอ
ผมไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะยุ่ยมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ส่วน ส่วนรสชาติเนี่ยแล้วแต่บางคนทานกับข้าวก็ได้แต่สำหรับผมผมคิดว่าพอเป็นหมูอบแบบนี้ ให้ตายดิ้นเลย ให้ตายจะโดบิน
อ่ะ
โอ้
มันควรกินกับขนมปัง
เหมือนตอนที่เราทานตอนเช้าๆฝรั่งเศส
อ๋อ
ที่ฝรั่งเศส
อะอ๋อ
ที่เราเอามาปิ้งทาน
มามามา
นม
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องฝรั่งเศสให้จบก่อนคืออย่างนี้ครับ
ไม่ไม่เชิญเชิญนะเชิญนะ
ไม่ไม่คนคนคนอยู่แถวลำลูกกา
เหมือนที่เรามากิน
อ๋อ
อย่า
เดี๋ยว
ลำลูกกา
พูดฮะ
รอก่อน
ลำลูกกาโอเคลำ
ตอนที่เราไปที่ฝรั่งเศสจำได้ไหม
ใช่ฮะคุณอา
ที่โต๊ะข้างๆเขาเหลือไว้แล้วเราก็ไปหยิบเขามา
อย่าอย่า อย่าอะไรนะฮะเหลือ เหลือนะ
เราจะบรรยายไงเมื่อกี้โอเค
มาขออนุญาต
ขออนุญาตนะจกนะ
เชิญเลยครับมา
อ่ะจก
ยก
เชิญเลยครับ
ชิดซ้าย
ยกเสร็จ
เชิญเลยครับ
ครับ
สาย
เนี่ย
เชิญเลยครับ
น้องเลย
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
อย่าดูดูนะขออนุญาตขออนุญาตนะครับโทษนะฮะ
ความนุ่มนวลมันดูนะ เฮ้ยคุณหน้าหน้าจริงหน้าจริง
ไม่เป็นไรนี่เนี่ยเอ้าเชิญ
เขาจะทำสองอย่าง
นี่ฮะนี่
เดี๋ยว พี่วัดตักช้อนกลางให้น้องหน่อย
อ่าช้อน
เอาเอาแครอทไม่เอาเอาหมู
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่
อืม
พอโอเค
โอเค
เออจะได้คุณ
นี่คุณดูดิ
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
ผมชอบชอบผมชอบอย่างเงี้ยผมคิดว่าว่าเวลาที่ทำอะไรอย่างนี้ออกมา มันเท่มากแล้วผมเนี่ยแนะนำว่า
อ่ะ
ขนมปัง
ขนมปัง
ใช่หนูกินขนมปัง
ผมมาแนะนำ ว่าขนมปัง
แล้วหนูจะทาคุณผู้ชมขาเราจะทากันแค่แถบเดียวนะคะคุณผู้ชมขาแบบนี้นะ
ลองดูรสชาติเห็นไหม
นะ
ทาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขาแล้วเราก็
พอ
หมับคอให้นะฮะ
โอ้เออเอออร่อยเลยอย่างเงี้ย
นี่เห็นยังไง แล้วดูรสชาติดิใครกินเข้าไปน่ะรับรองนะแล้วเดี๋ยวมันจะหายสงสัยว่าทำไมเขาต้องใส่ส้มมะขามด้วย เห็นไหมทุกคนได้แต่อือหืออือหือ
กลมกล่อมไฮโซ
อืม
ใช่ไหม
รสชาติรสชาติพี่โจ๊ก
เนี่ยกลมกล่อมไฮโซ
เออไฮโซ
รสชาติพี่โจ๊กไฮโซโต้ลมจริงว่ะ
ไฮโซโต้ลม
อืมไฮโซโต้ลมจริง
คุณผู้ชม
ตรงไหนคือตรงไหนคือน้ำมะขามอะตรงไหนคือน้ำมะขามอะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดว่าหมูตุ๋นหมู
น้ำนี่ไง อืม
คนละเรื่องเลย
อบ หมูพะโล้มันไม่ใช่นะ
ใช่ครับไม่ใช่
มันไม่ใช่นะเพราะมันมีทั้งน้ำมะขามมันมีทั้งซอสมะเขือ
ไอ้นี่
มะเขือเทศใช่
เทศ
ใช่
ครับ
แล้วมันเอามะเขือเทศไป บดไปอีกสองชั่วโมงเนี่ยมันหายไปหมดแล้วซากมันไม่
สาม
สามสามเลย
เหลือแล้วสามชั่วโมง
ใช่ใช่
สามอืม
ซากไม่เหลือแล้ว
ใช่ครับ
สร้างไม่เหลือ
แล้วยังต่ำด้วยนะ
อืมเพราะมันรวมไปในน้ำที่เป็น
ถูกต้อง
แนะนำว่าไปร้านอิงสยามแล้ว
เกรวี่หมดแล้ว
โอ้โหต้องไอ้นี่
กินแบบที่หนูกิน
อืม
อืมต้องมาต้องขนมปัง
ต้องต้องขนมปัง
ขนมปัง
มันแตกต่าง
อือหือ
มันไม่มันไม่ใช่หมูอบแบบแบบความจริงถ้าจะพูดให้ให้ถูกต้องบอกว่าถ้าคุณตั้งชื่อเมนูนี้ว่าหมูอบเฉยมันไม่ได้
อืม
อ่า
ผมพูดตรงๆนะคุณต้องตั้งชื่อเมนูว่า หมูอบอิงสยาม
เนาะ
จริง
คุณต้องตั้งเพราะเพราะเพราะ
มันเป็นตำรับ
ไปตั้งชื่อนี้เลย
เพราะว่าคนคนจะสับสนคนจะนึกว่าเป็นหมูอบอะไรสักอย่าง
หมูอบทั่วไปใช่
มันไม่ใช่นี่มันเป็นแบบของเขาจริงๆท่านผู้ชมมันอร่อยแตกต่าง
อืม
พี่โจ๊ก นับถือนับถือ
เป็นไงล่ะ
แนะนำพี่
นับถือ นับถือ
ต้องใช้คำว่าหมูอบอิงสยาม
อิง อืม
ชื่อนี้ชื่อฟ้าประทานชื่อหนูพี่แล้วรสชาติมันแบบ
อืมอืม อืม
เนี่ยมาถึงนี้ครับพี่ยก
เชิญเชิญเลยครับโจ๊กเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมครับ
อืมเห็นไหม
โง่นับถือ
เจ้าของร้าน
อือหือ
อาจจะดูไฮโซโต้หรูนะฮะไฮโซโต้ลมแต่ที่สำคัญคือ
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอก
และที่สำคัญคุณผู้ชม รสชาติอาหาร
อืม
มันบ่งบอกถึงความใส่ใจของคนทำ
อืม
บอกเลยเลยพี่โจ๊กทำอาหารนี้ชนิดนี้แล้วมันไม่เหมือนหมูอบธรรมดาลืมหมูอบที่คุณเคยกินไปเลย
ไม่เหมือน
แล้วลองไปร้านอิงสยามไปกินเมนูนี้ครับหมูอบอิงสยามเมนูนี้รับจากหนูเต็มใจให้ครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ
มันได้อยู่แล้วเลยนะจากรสชาติเนี่ยนะฮะ
อร่อยพี่
แล้วโดยปกติอยากจะพูดต่ออีกคำหนึ่งนะโดยปกติผมนี่เป็นคนที่เกลียดแครอทมากๆไม่ได้ชอบมันไม่ได้ชื่นชมอะไรนักหนาแล้วคนชอบเอาแครอทไปใส่ในที่ที่ไม่ควรใส่ผมถึงไม่ชอบ
อืมอืม ครับ
แต่แครอทที่อยู่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ควรใส่
เหมาะมาก
แล้วแครอทเขาหั่นใหญ่ขนาดนี้หนาขนาดนี้มันถูกต้องเวลากินเข้าไปแล้ว
ละลายละลายในปาก
มันละลายในปากมันมีความสุขจริงๆ
อร่อยมากคุณผู้ชม
จะบอกว่ามันเป็น
อืม
อร่อยมาก
รสชาติที่ละมุนละม่อม
อืม อืมอืมจับ
อร่อย
และเต็ม
ได้โดยละมุนละม่อมมาสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ละมุนละม่อมและเต็มคำ
อืม
และไม่จำเป็นต้องสั่งเยอะนะ
อืม
ที่เดียวแล้วคุณก็กินได้
โอ้โห
แชร์กัน
หมดเลยน้ำเนิ้ม
เออ
คือ
ค่อยๆเลียดละเลียดไปเรื่อยๆ
อันนี้เหมือนสมัยที่เราอยู่ลำลูกกากันเลยนะ
ไม่หลายคนอาจจะบอกว่าใส่ใส่
<laughs> โหนางสารจริง
ใส่เครื่องแกะไอใส่พริกใส่อะไรอ่ะไอ
โอ้อร่อยพี่โจ๊ก
อืม
พวกเครื่องเครื่องเครื่องเทศเยอะขนาดนี้เด็กจะกินได้ไหมเด็กกินได้
เครื่องเทศ
กินได้รสชาติดีเลย
ครับคุณผู้ชม ชอบเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพุทธพงศ์
ครับ
ขอขอบคุณร้านอิงสยาม
อร่อยอร่อย
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเครื่องเพชรเครื่องประดับเออไม่ใช่ครับคนละเรื่องกันนะคนละเรื่องกันนะคนละเรื่องกันนะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไปจังหวัดตากดีกว่าแล้วถ้าเกิดไปตากไม่ไปร้านนี้
ว่าผิดเฮ้ยอร่อยแตกต่างจริงอ่ะ
ถือว่าผิด
ผมว่าเช้าๆเนี่ยเมนูเนี้ยดี
โอ้โหคนเยอะ
มาก
โจ๊กเมืองตากเนี่ย
คนที่เนี่ยคนที่เมืองตากแข็งแรงมาก
ทำไมครับ
ได้แรงข้าวต้ม
<laughs>
คุกกี้นิ่มไส้สับปะรดครับ Very Hut เนี่ยคือสุดยอดจริง Delivery เรื่องเกี่ยวกับขนมผมนับถือเลย
นี่ผมพูดจริงๆนะผมเคยกินไต้หวันนะของคุณเนี่ยใช้ได้ดีกว่าเขาดิ
สู้ไม่ได้ ถ้าใครเคยกินคุกกี้นิ่มไส้สับปะรดและอร่อยกว่านี้มากัดคอโก้เลย
เลย